สวัสดีครับ วันนี้ช่างหลงเริ่ม อ่าจะเทตอม่อนะครับผมซื้ออิฐซื้อปูนซื้อทราย <laughs> ไม่ซื้ออิฐนะครับผมช่างหลงเริ่มวัดแล้วนะครับผม เห็นบ่ล่ะ ผมไปหาทางพุ่นกับบ่เห็นนะมันจะเป็นสีส้มเด้ นั่น เดี๋ยวผมไปหาใหม่ก่อน
เมียน้อย
อะ
เมียหน่อย
มันก็ใส่แนวตั้งได้อยู่ แม่นนั่นแหละนั่นแหละตั้งเลย
เมียนี่มันเบี้ยวเลย
ฮะ เออนั่นแหละถูกตุ่มแล้ว นะ มันคือต่ำกว่าอันนี้ล่ะช่างหลง
อ่ะ
มันคือต่ำกว่าพื้นล่ะ
อันนี้มันสูงเนี่ย
ฮะ
ฝั่งนี้สูง
เอาฝั่งนี้มันสูง อ๋อ ฝั่งนี้มันสูง
ดินมันสูง
อ๋อดินมันสูง อะไรเท่า อ๋อเท่ากับขุดดินออกแต่ก็เทปูน อืม อืมเข้าใจละเข้าใจละ
อ๋อ
หาเอียนบ่นี่ <laughs> ช่างหลงเสียบหาเอียน อันนี้ก็เสียบเสียบเป็นยังไงสั่งหลง
เอ๊ะดึงดึงเอ็น
อ๋อเสียบดึงเอ็นอ๋อ ฝั่งนี้ล่ะ
แต่ว่าติดบ่วะ
อ๋อ อ๋อ ได้ แต่ทั้งพี่มันตรงกันบ่ล่ะ
ท่านไหนวัด
นั่นในวัดอยู่ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามผู้ซอยมา
ครับผู้สอน
มองไหนล่ะ มองไหนล่ะที่นี่ เทพ
อ๋อเขาจะว่าได้ยังไงอ่ะ
อ่ะ
สี่ร้อยสี่
เอาตากล้องมาถ่ายหน่อยสิ พอแล้วปะ
โอ้เกือบทุกขอบเลยเด้ สามสอง
เราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ครับผม นี่ ดอกไม้บานแล้ว ไหนหอมดูมีกลิ่นหอมไหม อืม กลิ่นหอมครับผม หอม ตัวนี้ อืม มีกลิ่นหอม เมื่อกี้อ้อมไปหักอ่ะ โอ้ย ดอกไม้ ยังจะบานไปหักทำไมเนี่ย ไม่กล้องไม่ชัดเลยวะ โอ้กล้องมัวมาก อ่ะ ชัดละ